่แว่นทอบเจริญเราเห็นเห็นน้องต้อมพี่หนึ่งพี่นิดเห็นชีวิตที่อยู่ข้างหลังแว่นของเราขอบคุณที่ให้แว่นทอบเจริญบริการดวงตาด้วยดวงใจมามา,มากกว่า60ปี 好，可以，好、啊，再来一好，好，好了。

过去呀、喔，哦，都来这又啊。